สิ้นหลวงปู่เจ้าคุณเฒ่า แห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงปู่เฉลิมเขมทัสสี อดีตเจ้าวาดวัดพระญาติการาม ท่านได้ละสังขารด้วยอาการสงบ สิริอายุได้ เก้าสิบหก ปี หก เดือน ยี่สิบหก วัน มีอายุพรรษา เจ็ดสิบเจ็ด พรรษา หนึ่ง เดือน ยี่สิบสี่ วัน พระโบราณคณิสรหรือหลวงปู่เฉลิมเขมทัสสี อดีตเจ้าวาดวัดพระญาติการาม หลวงปู่ท่านได้ละสังขารไปอย่างสงบในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาราว หนึ่งนาฬิกาสามสิบห้านาที ศิษยานุศิษย์ทุกคนขอน้อมถวายความอาลัย ต่อการจากไปของหลวงปู่ ขอดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณเฉลิม ซึ่งยังคงบำเพ็ญบารมีอยู่ตามที่หลวงปู่ท่านได้เคยบอกไว้ สู่สงบ และตามเจตนารมณ์ที่หลวงปู่ท่านได้ปรารถนาไว้ด้วยเทอญ หลวงปู่เฉลิม อดีตเจ้าวาดวัดพระญาติการามท่านได้สืบสายวิชาอาคม จากปฐมเกจิอาจารย์ ผู้เรืองเวทวิทยาคม แห่งกรุงเก่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อกัน ซึ่งเป็นประถมเกจิอาจารย์ของวัดพระญาติการาม และหลวงปู่เฉลิมท่านยังได้สืบสายวิชาของหลวงพ่ออั้น วัดพระญาติการาม อีกเหมือนกัน หลวงปู่เฉลิมวัดพระญาติการาม พระสงฆ์ผู้มีอายุยืนรูปหนึ่งของเมืองอยุธยา หลวงปู่เฉลิมท่านสืบทอดตำนานวิชาคงกระพันชาตรี ทายาทพุทธาคมหลวงพ่อกันหลวงพ่ออั้น วัดพระญาติการาม จากรุ่นสู่รุ่น จนมาถึงปัจจุบัน ซึ่งหลวงพ่อเฉลิมท่านถือได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์แห่งยุคก็ว่าได้ ด้วยชื่อเสียงเรียงนามที่ถูกขนานนามว่าท่านเป็นเกจิที่เก่งมากรูปหนึ่ง ในพระนครศรีอยุธยา และมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ทั้งพระสงฆ์และฆราวาส และต่างชาติที่มาเคารพกราบนมัสการหลวงพ่อท่านอยู่เสมอ ซึ่งหลวงพ่อนั้นท่านได้สืบทอดวิชาชาตรีเก้าเฮ ตามตำรับตำราสายวิชาวัดพระญาติการาม และยังมีลูกศิษย์ลูกหามากมายที่มาขอสืบทอดวิชาอาคมจากท่านเป็นจำนวนมาก คณะศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่เฉลิม ขอน้อมถวายอาลัย กับการจากไปของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณท่าน ทางช่อง YouTube สี่สุพรรณ เอฟ ซี ก็ขอเป็นตัวแทนในการกล่าวคำถวายอาลัย ในการจากไปของหลวงพ่อพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณเท่าหรือหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระโบราณคณิสรหรือหลวงปู่เฉลิมเขมทัศสีณที่นี้ ขอบคุณครับ